คิดถึงจังฮู้รักจังฮู้นะ ไม่เคยลืมเลยจากหัวใจนายกไม่เคยลืม นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเราจะไม่ใช่คนภาคใต้ แต่เราก็รักคนใต้เพราะเราเป็นนายกของทุกคนใช่ไหม นะ
วันนี้ก็ดีใจนะที่ได้มาเจอหน้าพวกเราด้วยตัวเป็นๆนะด้วยความปรารถนาดีด้วยความรักพวกเราทุกคนนะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาใกล้ปีใหม่ด้วยใช่ไหม แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะครับแล้วก็สมหวังในสิ่งพึงปรารถนาทุกประการ รักคนอื่นให้เท่ากับเรารักตัวเองนั่นแหละประเทศไทยมันจะไปข้างหน้าได้ทั้งทุกอย่างผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วในปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า จนถึงหกหกเนี่ยงบประมาณลงจังหวัดสงขลาเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทสาม สามหมื่นกว่าได้เอาหัวใจของคนกรุงเทพมาฝากเอาหัวใจคนทุกจังหวัดมาฝากพวกเราด้วยนะจ๊ะ นะ คิดถึงทุกคนนะคิดถึงทุกวันนะนะเพราะเป็นหน้าที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยนะมันเขาเรียกว่ามันทำกุศล ทำกุศลให้ทุกคนมีความสุข ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ เราก็จะมีความสุขไปด้วยสุข จะทำให้เต็มที่ตราบใดที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
เป็นห่วงอย่างแรงครับ
เป็นห่วงอย่างแรง เป็นห่วงอย่างแรงเป็นห่วงจังหู
วันนี้ปี ยืดนั่นรอดรอดจากหูเลย รอดจากหูเลย อ้าวอีกนิดนึง ใครกินไปขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมีความรักซึ่งกันและกัน ทุกคนโศกพ้นโรคพ้นภัยนะคิดอะไรก็ให้สมปรารถนา
Driving in the car like I'm supposed to do. I'm on the way, on the road, right back to you. And when I see you, I just might kiss you. Put my hand around your waist and talk to you so softly. I'm on the way, on the road, I'm going right back to you. Cruising.